One News ตรงไปตรงมา
แม้ว่าตอนนี้ตำรวจจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายที่ร่วมกันปล้นฆ่าหนุ่ม S&P คนนี้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็สร้างความสูญเสียแก่ครอบครัวผู้เคราะห์ร้าย วันนี้เขาสูญเสียคนที่รักและเป็นกำลังหลักของครอบครัวแบบไม่มีวันกลับ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณธิติยาเกตการครับ
หากกลางดึกวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สมชายสะอาดจิต พนักงานร้าน S&P สาขาตึกชินวัตร 2 ถนนพหลโยธิน แขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพ เดินทางกลับบ้านในซอยสุโขทัย 9 แขวงสวนจิตรลดา เขตดุสิต ทันทีหลังเลิกงานตั้งแต่ 3 ทุ่ม ก็คงไม่ต้องเผชิญกับทรชนกลุ่มนี้จนต้องเสียชีวิต เหตุการณ์ผ่านมา 4 วันแล้วตำรวจจับกุมคนร้ายได้ 6 คน แต่มันยังคงเป็นฝันร้ายและแผลในใจของครอบครัวสะอาดจิต ฉลวยและธิดาสะอาดจิต พ่อและพี่สาวของสมชาย ตั้งใจเดินทางมาสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ เพื่อดูหน้าคนร้ายที่ปิดชีวิตผู้เป็นที่รัก ทันทีที่รู้ข่าวว่าตำรวจจะควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ฉลวยหวนคิดถึงวินาทีแรกที่ทราบข่าวลูกชายถูกทำร้าย เวลานั้นทุกคนในครอบครัวได้แต่ภาวนาให้สมชายปลอดภัย แต่สุดท้ายแรงภาวนาคงไม่มากพอ
ไม่คิดคาดคิดเลยนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านว่าทำไมลูกจึงไม่กลับบ้าน 5 ทุ่มครึ่งแล้ว พอ 5 ทุ่มครึ่งพอนึกแต่ว่าลูกยังไม่กลับบ้าน พี่สาวได้รับโทรศัพท์ว่า น้องชายถูกแทง ตอนนี้เอาไปส่งโรงพยาบาลเปาโลแล้วอย่างเงี้ย ผมก็มาแล้วก็ มันก็ตายแล้วอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงมันก็ เอาคืนอะไรไม่ได้ผมใจผมคิดว่านะลูกผมตายแล้วผมก็คืนไม่ได้
คราบน้ำตาเหือดแห้งจากใบหน้าฉลวยแล้ว แตกต่างจากธิดาพี่สาว เมื่อพูดถึงน้องชาย ดวงตาก็ฉายแววเศร้าหมอง คลอน้ำตาและน้ำเสียงสั่นเครือ หลังจากนี้จะมีเธอเพียงลำพัง ที่คอยดูแลพ่อและคนในครอบครัวแทนสมชาย
พ่อเสียใจมาก หนูก็เสียใจก็เพราะว่ามีน้องชายแค่คนเดียว มันไม่น่าเกิดกับคนที่ คนดีอ่ะ ทุกคนก็รัก แล้วเขาก็ไม่เคยเป็นเด็กเกเรอ่ะ ก็ดูแลพ่อคนเดียวตอนนี้ ลูกอีก2 คน ก็เหมือนขาด อีกคนนึงไปอ่ะค่ะ เพราะเขาก็ ดูแลพ่อเหมือน
หากคืนเกิดเหตุสมชายจะไม่นั่งอยู่หน้าตึกชินวัตร2เพียงลำพังหรือเพียงแต่กลุ่มทรชนทั้ง7ไม่ผ่านมาทางนี้ ครอบครัวสะอาดจิตก็จะยังคงอยู่กันพร้อมหน้าแต่ฉลวยและธิดารู้ดีว่าไม่มีใครย้อนเวลากลับไปได้สิ่งเดียวที่ทำได้คือพยายามทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทิติยาเกตการรายงาน
One News. ตรงไปตรงมา